เป็นคลิปรีวิวบัตร Netflix ตรงที่เป็นแถบให้ขูดรหัสนะครับใช้เหรียญขูดเหมือนบัตรเติมเงินนะ น่าจะอยู่แถวโซนนี้นะโซนขายการ์ดนี่ ที่ที่2นะฮะมาต่อกันที่เซเว่นเนาะโซนเดียวกันกับ Family Mart เมื่อกี้นะครับ ไม่เห็นนะ
สวัสดีนะครับ เจอกันแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเป็นคลิปรีวิว บัตร Netflix ครับบัตร Netflix ก็สำหรับคนที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าวันหยุดไม่รู้จะทำอะไรดี อยากดู Netflix จะทำยังไง เดี๋ยวลองมาชมคลิปนี้ได้นะครับผม ก็ แต่ยังไงคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นสปอนเซอร์ด้วยกระเป๋าเงินตัวเอง Netflix เนี่ยก็ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะพูดว่า Netflix นะครับ Netflix จะออกเสียงต่างนิดนึงนะครับ เวลาเราใช้เน็ต เวลาดู Netflix เนาะปกติเราก็จะตัดบัตรเครดิตใช่ไหมครับผมตัดบัตรรายเดือนเนาะแต่มีหนึ่งวิธีที่สะดวกมากเลย ก็คือใช้บัตร gift card เนี่ยนะครับเติมลงไปเหมือนบัตรเติมเงินนะครับ เหมือนบัตรเติมเงินสมัยก่อนเนาะถ้าหลังก็จะมีแบบใช้เหรียญขูดๆคิดถึงจัง นะครับข้อดีของวิธีนี้ก็คือเราเติมลงไปใช่ไหมครับเราก็ดูได้1เดือน โดยที่ถ้าหมดเดือนนั้นเราไม่อยากดูต่อ หรือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างดูแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเติมต่อ ก็สะดวกดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรผูกมัดเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ยังไงใช้บัตรนี้ยังไง แล้วก็ซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับผม
ด้านบนเป็นราคานะครับ เป็นแบบ 2,000 เยน ที่ผมเจอจะเป็น 2,000 เยนกับ 5,000 เยนนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้จะมีตรงที่เป็นแถบให้ขูดรหัสนะครับ ใช้เหรียญขูดเหมือนบัตรเติมเงินนะ แล้วเราก็ไปเติมในเว็บนะครับผม
พอเข้ามาในเว็บไซต์ของ Netflix นะครับ ก็จะไปตรงที่จุดจ่ายเงินใช่ไหมครับ ก็จะให้เลือก Gift Card นะครับผม แล้วก็กดตรง Redeem Your Gift Card นะครับ กด I'm ready ก็จะใส่โค้ดที่เราขูดจากบัตรเมื่อกี้ลงไปนะครับ ก็ใช้ได้ละ นะครับ กด Redeem เนาะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้นะครับ Buy Gift Card ได้เดี๋ยวลองกดดู นะครับผมเราสามารถซื้อ Netflix Gift Card ได้จากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ซื้อออนไลน์เนาะก็จะมี2เว็บไซต์ แล้วก็เข้าไปสมัคร แล้วก็จ่ายเงินนะครับ ก็จะได้บัตรเป็นดิจิตอลกลับมาเนาะ หรือว่าจะซื้อที่ร้านก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากเนาะ ก็แวะร้านได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีซื้อที่ไหนบ้างนะครับ ในญี่ปุ่นเนาะ ก็จะเป็นคอนบินีนะครับ3ที่เนาะ ตรงนี้เป็น เซเว่นนะครับเซเว่นแล้วก็ Family Mart แล้วก็ลอสันนะครับ3ที่มีหมดเลย ราคาเนี่ย จะเป็นรายเดือนนะครับผมหน่วยเป็นเยนนะครับ Japanese เยนเนาะ Basic ก็จะเป็น 990 เยน Standard เป็น 1,490 เยน แล้วก็พรีเมียม 1,980 เยนนะครับ โดยที่บัตรที่ผมซื้อมาเป็น 2,000 เยนเนาะ ก็สามารถดูพรีเมียมได้ 1 เดือนพอดี หรือจะดูเป็น Basic 2 เดือนก็ได้นะครับผม โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไป ดูคอนบินีของจริงกันเลยดีกว่านะครับ ว่า 3 ที่เนี่ยที่เขาบอกในเว็บนะว่ามีขายอยู่ 3 ที่นี้ จะมีจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาไปชมสถานที่จริงกันเลย เนาะวันนี้จะออกไปซื้อของข้างนอกด้วยพอดีครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์
ถึงแล้วนะครับ ที่แรกที่เราจะมาก็เป็น Family Mart นะครับ วันนี้ท้องฟ้าอึมครึมเนาะฟ้าไม่ใสไม่สวยเลย <laughs> สุคิริชิไนเทงกิใช่ไหม ไอแท็กซี่ญี่ปุ่นน่ารักดี เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าจะมีบัตรขายไหมเนาะ น่าจะอยู่แถวโซนนี้นะโซนขายการ์ดนี่ มีบัตร Apple นะครับ บัตร Google Play ก็มีนี่มี Netflix ไหมนะ Rakuten เป็นบัตร Shopping Card บัตร PlayStation ก็มีนะครับ นี่ไงเจอแล้ว มีนะครับผมสรุปนะ ที่แรก Family Mart มีนะครับ 2,000 เยนกับ 5,000 เยนเนาะตรงนี้ โอเค ที่ที่สองนะฮะมาต่อกันที่เซเว่นเนาะ นี่ โซนเดียวกันกับ Family Mart เมื่อกี้นะครับ ไม่เห็นนะ ปรากฏว่าดูดีแล้วอยู่ตรงนู้นนะครับหลบมุมอยู่ <laughs> เหมือนกันนะครับ เป็นมุมขายการ์ดเนาะนี่ มีเหมือนกันนะครับผม ของเซเว่นนี่เป็นแบบกำหนด จำนวนเงินได้นะครับ ในวงเงินระหว่าง 2,000 ถึง 30,000 เยนนะ แบบนี้ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับ แบบที่เราต้องการเป็น จำนวนที่เราต้องการอะไรอย่างนี้เนาะ น่าสนใจ ที่สุดท้ายนะครับผม ลอสัน ตัวนั้นน่าจะมีทั้ง3ที่นะเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตรงขาวๆไกลริบๆตรงนั้นนี่สะพานแขวนเนาะ <laughs> ขายของหน่อยมีคลิปเดินเที่ยวสะพานแขวนตรงนั้นด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ชมลองไปชมกันได้นะ โอเค เข้าไปดูกัน นี่คือมุมเดียวกันตรงนี้นะครับ นี่ไง โอ้อันนี้มาถึงก็เจอเลย ของลอสันก็เป็น 2,000 กับ 5,000 เยนนะคะ Netflix เนาะ gift card
โอเค เป็นไงบ้างครับผม พอได้ไอเดียเนาะกับรีวิว Netflix Gift Card นะครับ ก็ยังไงขอให้ดู Netflix พักผ่อนอย่างมีความสุขเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปดูแล้วเหมือนกัน นะครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่น trending อันดับหนึ่งก็จะเป็น Squid Game ใช่ไหมครับ Squid Game เป็นแนว Survival เนาะเอาตัวรอด เป็นเกม <laughs> อันนี้กำลังดังเลย ผมดูละ ดูวันเดียวรวดเดียวจบเลยครับ <laughs> สนุกมากให้10เต็ม10เลย อันดับ2จะเป็นเรื่อง Hometown ใช่ไหมครับ Hometown เป็นแนวโรแมนติกนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะดูสักตอนหนึ่ง นะ ก็ยังไงวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปดู Netflix แล้วก็ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับ
ก็เมื่อกี้ไปถ่ายของเขามาก็อุดหนุนเขาหน่อยนะครับ นี่เป็นของที่ซื้อมาเมื่อกี้ เห็นขนมปังกับไข่ของลอสัน อันนี้เป็นปลาไข่ของเซเว่นนะครับ ปลาไข่กับ แซลมอนย่าง แซลมอนย่างมะนาว แล้วก็ Family Mart ซื้อเจ้านี้มาครับ เป็นคิซึเนะ คิซึเนะลาย คิเมสึโนะยาอิบะ น่ารักดีเนาะ มี2รสนะครับ อุไมอุไม อุไมแปลว่าอร่อยเนาะ อุไม โอเค